ใครสนใจ MG5 อยู่นะครับ คันนี้วันนี้ผมไม่อยากให้คุณพลาดเด็ดขาดนะครับ รถคันนี้ปี 2024 อายุไม่ถึง 1 ปี แล้ววิ่งมาแค่ 6,400 กว่ากิโลเมตร บ้าไปแล้ว เดี๋ยวเราพาขึ้นเขานะครับ ไปรีวิวกันบนเขาด้วยวันนี้นะครับ รีวิวที่สูงๆมันไปเลย จัดไป ข้างล่างตรงนู้นจะเป็นตัวเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้เราพารถขึ้นเขาเอามารีวิวกันเลย เห็นไหมข้างหน้าลิบๆตรงนู้นนั่นคือเป็นตัวเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกัน บนนี้ครับผม นี่ MG5 ที่ผมมารีวิวในวันนี้นะครับ เป็นรุ่น 1.5D MY23 จดทะเบียนปี 2024 นั่นก็คือปีนี้นั่นเอง อายุรถยังไม่ถึง 1 ปีเลยนะครับ ใหม่มาก ๆ รุ่นนี้ออกห้างป้ายแดง 649,000 บาท แต่วันนี้ถ้าคุณซื้อรถคันนี้ ราคาผมเสนอขายแค่ 379,000 บาท พูดง่ายๆรถคันนี้ราคาแค่ 58%ของราคาเต็มของรถป้ายแดง ดังนั้นถ้าวันนี้คุณออกรถป้ายแดงนะครับ แล้วมาเทียบกับราคารถคันนี้ ราคาคันนี้ถูกกว่า 42%ถูกกว่าเกือบครึ่งต่อครึ่ง ดีไหมล่ะ คุณอาจจะมีคำถามขึ้นมาในหัว เฮ้ยทำไมรถราคามันตกจัง ถ้าซื้อไปแล้วรถราคามันตกอย่างเงี้ย มันน่ากลัวนะ มันจะดีจริง ๆ เหรอ ผมถามคำหนึ่งครับ คนที่ได้รับผลเสียจากการที่ราคาตกคือใครครับ คือคนที่เขาซื้อไปแล้วไงครับ แต่ถ้าคนที่กำลังจะซื้อน่าจะได้ประโยชน์จากการที่มันราคาตกนะ เพราะอะไร เพราะคุณได้ราคาถูกในขณะที่คุณได้รถปีใหม่เนี่ยรถอายุยังไม่ถึงปีเลย แล้วเลขไมล์น้อยแค่ 6,000 กว่ากิโลเมตร คุณประหยัดเงินปะล่ะแน่นอนครับทุกอย่างมันมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียในตัวของมันเองนะครับ อย่างรถ MG5 ที่ผมมารีวิววันนี้เนี่ยข้อดีก็คือราคาจับต้องได้ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสดๆนะครับ แต่ข้อเสียก็คือไม่ได้เป็นแบรนด์ตลาดยอดนิยมแบบติด top three top five เหมือนพวก Toyota Honda อะไรพวกนี้ไม่ใช่นะครับ มันเป็นแบรนด์รองๆ แต่ปัจจุบันก็มีคนใช้เยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค ถ้าคุณเปิดใจกับรถแบรนด์รองนะครับ ลองไปดูกันหน่อยปะล่ะว่ามันมีข้อดีอะไรที่คุณเอาไปใช้งาน แล้วมันได้ประโยชน์กับตัวคุณบ้างไป อันดับแรกเลยนะครับ เมื่อคุณล็อกรถหูกระจกมองข้างจะพับอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ก็สะดวกสบายดีนะครับ ถ้าปลดล็อกรถล่ะ หูกระจกมองข้างก็จะกางออกแบบนี้อ๋อ ฝาท้ายนะครับ สามารถเปิดได้ด้วยรีโมทแค่กดค้างไว้ปากเรียบร้อยเห็นไหมโคตรสะดวก นอกเหนือจากนั้นนะครับกุญแจรุ่นนี้เห็นไหมมันไม่มีดอกนะ มันเป็นกุญแจ keyless คุณสามารถที่จะเอาใส่กระเป๋าได้เลย ไม่ต้องควักเข้าควักออกนะครับ แล้วเดินมาที่ข้างตัวรถนะครับ จะมีปุ่มตัวนี้อยู่นะครับ เมื่อคุณกดปั๊บ อันนี้ถ้าหูพับคือล็อกถูกไหมครับ มันก็สามารถล็อกได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะปลดล็อกคุณก็กดปั๊บ กระจกมองข้างก็กางออกอย่างนี้ โอ้ยเป็นรถที่ option ความสะดวกสบายครบจริง ๆ ภายในเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับ โอ้ มันดูเรียบร้อย มันดูสะอาด มันดู clean แล้วมันก็ดูดีนะครับ เขาก็ไม่ลืมที่จะแต่งพวกลายหนังมาให้นะครับ แบบสปอร์ตสปอร์ตคาดแดงเดินด้ายแดงด้วย แล้วที่สังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือมีแอร์แบ็กข้างมาให้ด้วยนะครับ นอกจากแอร์แบ็กที่พวงมาลัยและแอร์แบ็กที่ผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ย ก็ยังให้แอร์แบ็กด้านข้างที่เบาะมาให้ด้วย เออ ดีนะ แน่นอนครับรุ่นนี้เป็นเหยียบเบรกและกดปุ่มสตาร์ทอุ้ยความสะดวกมาครบ ไฟหน้านะครับเป็นระบบออโต้ด้วย ถ้าเกิดว่าฟ้ามืดนะครับเขาก็จะเปิดเองนะครับ ถ้าฟ้าสว่างเขาก็จะปิดเองนะครับ หรือเราจะเปิดเป็น manual เราก็ทำได้นะครับ แต่สำคัญที่สุดก็คือมันมีออโต้มาให้ใช้เนี่ยแหละ มันสะดวกสบายดี นอกเหนือจากนั้นนะครับไฟหน้ายังสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ ถ้าเราบรรทุกของท้ายรถหนักๆ หน้ารถมันจะเชิดไฟมันจะส่องตารถคันข้างหน้า สามารถที่จะปรับระดับไฟให้มันกดต่ำลงมาส่องที่พื้นถนนได้ด้วย กระจกมองข้างปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้านะครับ แล้วก็ control ได้ในปุ่มเดียวสะดวกสบายมากๆเลย รุ่นนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ไม่เกะกะเลยนะครับ เป็นแค่ปุ่มตัวนี้นี่คือปลดล็อกนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการล็อกเบรกมือก็ดึงขึ้นมานะครับ เมื่อเข้าเกียร์ถอยเราจะเห็นทันทีนะครับ ว่ามันมีกล้องช่วยมองในขณะถอยหลังมาให้เราใช้งานด้วย เออ มันสะดวกสบายแล้วกล้องเขาก็คมชัดมากๆเลยนะดูดิ ซึ่งนอกจากกล้องช่วยมองในขณะถอยหลังนะครับ รุ่นนี้ยังมีเซ็นเซอร์ช่วยกะระยะในการถอยหลังมาให้อีก 3 จุดนะครับ พูดง่ายๆว่ามีทั้งเสียงทั้งภาพก็ปลอดภัยสุดๆกันไปเลย หน้าจอวิทยุนะครับ ก็เป็นหน้าจอแบบ touch screen สามารถ control เครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยด้วยนะ อย่างเช่นอันนี้ลองเปลี่ยนคลื่นดูนะ เมื่อกดปั๊บเห็นไหมครับคลื่นเปลี่ยน 88 อย่างเงี้ยลองกดอีกปั๊บนึงเห็นไหมครับ 87.5 เห็นไหมแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มเสียงวิทยุจากที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถกดเพิ่มเสียงได้ เห็นนะ หรือลดเสียงอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีโทรศัพท์มานะครับ เราสามารถที่จะรับโทรศัพท์ผ่านในรถได้เลยนะครับ ถ้าเราเชื่อมโทรศัพท์เรากับตัวเครื่องเสียงในรถ สามารถรับโทรศัพท์ได้ที่พวงมาลัยเลย ดีมากๆเลย รวมถึงนะครับสามารถเสียบพอร์ต USB ตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็ลิงก์ Android Auto Apple CarPlay ตรงนี้ได้ด้วยรองรับนะครับ แล้วก็เสียบที่ชาร์จไฟ power outlet ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ มีที่วางของขนาดใหญ่ให้ตรงกลางนะครับ สะดวกสบายดี มีที่วางแก้วน้ำให้อีก 2 จุดตรงนี้มีพักแขนที่เป็นแบบ soft touch นุ่มๆนะ นุ่มๆ ให้ความรู้สึกดี แล้วก็ที่เก็บของตรงกลางขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งรถคันนี้มันใหม่มาก คุณสังเกตดูดิพลาสติกอะไรพวกนี้ยังอยู่เลยนะครับ แล้วก็ความสะอาดสะอ้านนี่แบบ อย่างกับรถป้ายแดงเห็นไหมเนี่ยอ๋อหุ้มเพิ่มอะไรยังอยู่เลยนะครับ เนี่ยปิดหน้าจอหุ้มเพิ่มเนี่ยยังอยู่เลยมันดูดีมันดูสมบูรณ์ ส่วน control ด้านขวาของพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นเรื่องของทริปคอมพิวเตอร์ที่หน้าจอเรือนไมล์นะครับอย่างเช่นถ้าเลื่อนซ้ายขวาเนี่ยสังเกตสีฟ้าๆเนี่ยมันก็จะเลื่อนไปนะครับอันนี้ก็จะเป็น setting เรื่องของการเตือนความเร็วนะครับการเตือนการเข้าเช็คระยะต่างๆนะครับเมื่อเลื่อนไปอีกทีหนึ่งจึ้งนะครับสีฟ้ามันก็จะเลื่อนไป อันนี้ก็จะเป็นคำเตือนถ้ามีอะไรผิดปกติ แต่อันเนี้ยมันบอกว่า no fault ก็คือไม่มีอะไรผิดปกตินะครับแล้วเลื่อนไปอีกจึ้งหนึ่งนะครับมันก็จะมาที่รูปตัวรถรูปตัวรถอย่างตอนนี้อยู่หน้าจอที่ว่า น้ำมันในถังวิ่งได้อีกกี่กิโลแล้วมันถึงจะหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถเลื่อนเพื่อดูค่าต่างๆได้นะครับวัดโวลต์แบตเตอรี่อย่างเงี้ยอันนี้ไฟชาร์จ 14.2 โวลต์เนี่ยก็ถือว่าไฟชาร์จปกติอย่างเงี้ยก็เลื่อนดูค่าประมวลผลต่างๆนะครับของตัวรถได้เลยนะครับอันนี้สะดวกสบายมากๆเลยนะ นี่ครับในวันที่ผมรีวิวรถคันนี้อยู่นะครับ เลขไมล์ 6,471 กิโลเมตร ไมล์โคตรน้อยอ่ะ สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของน้ำมันเกจอยู่ตรงนี้นะ แต่ความร้อนเกจอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวนี้รถใหม่ๆไม่ค่อยบอกความร้อนนะครับ แต่อันเนี้ยบอกความร้อนมาผมว่ามันดีนะ แล้วก็เกจวัดรอบนะครับกับความเร็วให้มาแบบครบอะครบถ้วนนะครับสำหรับคนที่ขับขี่จะรู้ดีว่าไอ้พวกเกจวัดต่างๆ เหล่านี้มันจำเป็นนะ ถ้าเวลาเราขับรถแล้วเราต้องการดูรถว่ามันมีความสภาพความพร้อมมากน้อยเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็จะดูพวกนี้แหละนะ อีกจุดหนึ่งที่โดดเด่นมากๆสำหรับรถรุ่นนี้นะครับคือมีแอร์ตอนหลังด้วย ฉะนั้นเย็นทั่วถึงแน่นอนน้อยมากๆนะครับรถที่จะให้แอร์หลังมาแต่รุ่นนี้ให้มา แล้วก็มีช่องเสียบชาร์จไฟเป็น USB port ให้ตรงนี้อีก 1 จุดด้วย ถือว่าครบเครื่องจริงๆนะในเรื่องของการใช้งานเนี่ย เบาะคู่หน้าดีไซน์สไตล์ basket seat นะครับโอบอุ้มกระชับลำตัวนะครับ เวลาสาดโค้งแรงๆเนี่ยมันหนีบตัวดีไม่หลุดแน่นอนนะครับ แล้วก็คอนโซลต่างๆ ดีไซน์เอนเข้าหาคนขับเล็กน้อยนะครับ สังเกตไหม curve ของคอนโซลเนี่ยจะดึงเข้าหาคนขับเล็กน้อย เพื่อให้การขับขี่เนี่ยมันสะดวกสบายมากที่สุด ระยะแขนเอื้อมอะไรพวกเนี้ยก็คือจะสะดวกสบายไปหมดนะครับ ดีไซน์โดยรวมทั้งคันก็ออกแนวสปอร์ตนะครับเบาะหนังดำตัดขอบแดง แผงประตูตัดขอบแดง เดินด้ายแดงนะครับ แล้วก็คอนโซลกลางทรงต่ำนะครับ มีที่พักแขนเบรกมือไฟฟ้า โอ้ พูดง่ายๆว่าดูดี มันเป็นรถที่ดูดีเลยนะ จุดเด่นอีกประการหนึ่งนะครับของรถรุ่นนี้นั่นก็คือความกว้าง เขาบอกว่ารถรุ่นนี้เป็นรถเครื่อง 1,500 ซีซีที่เป็นลักษณะ 4 ประตูที่แทบจะเรียกได้ว่ากว้างที่สุดแล้ว อยากรู้ไหมว่ามันกว้างแค่ไหน ผมจะถ่ายแบบ ไม่ตัดนะ รันยาวๆเลย เดี๋ยวผมลองขึ้นมานั่งให้คุณดู เอาแบบไม่ตัดนะ ผมลองขึ้นมานั่งปั๊บ ตรงนี้เข่ามันเหลือเยอะนะ เดี๋ยวผมขอขยับนิดนึงได้ไหมขยับนิดนึง อ่ะ เอาประมาณเหลือแค่นี้พอนะ แล้วนั่งยืดขา อันนี้ยืดแบบว่าสบายๆแล้วนะ เห็นไหมครับ แล้วก็ดูลำตัวเหลือนะ ปีกเบาะเหลือนะ ลำตัวฝั่งนี้ปีกเบาะโอบกระชับเหลือนะ อ่ะโอเค มาดูช่วงหัวกัน ช่วงหัวผมเป็นไง ช่วงหัวนี่คือหนึ่งฝ่ามือแบบนี้เห็นไหมหนึ่งฝ่ามือแบบว่ากลางๆหน่อยๆ อย่างนี้ เห็นนะ เห็นนะ อ่ะ ถ้าเห็นไปดูเบาะหลังกันไหมอ่ะ ไปดูเบาะหลังกัน ถ่ายแบบรันยาวไม่ตัดไม่ต่อเลยนะ เออ นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบาะหลังป๊าบหันมาดู ช่วงเข่า เฮ้ย เฮ้ย มันเหลือเยอะนะ แล้วหันมาดูช่วงหัวไหมเอาไหมหันมาดูช่วงหัวนะ ช่วงหัวเหลือ 4 นิ้วด้านหลังช่วงหัวเนี่ยอาจจะแบบว่าถ้าสูง 180 อาจจะหัวแบบเริ่มจะเบียดเบียดแล้วนะครับ ช่วงหลังนะ แต่อย่าลืมนะ มันสไลด์เข่าลงไปได้อีก ถ้าผมสไลด์เข่าลงไป มันจะเหลือเป็น 5 นิ้วแบบนี้ เห็นไหม เห็นใช่ไหมอ่ะโอเค แต่ส่วนที่ผมบอกว่ามันกว้าง มันกว้างจริง คุณลองดูนะ เนี่ยช่วงข้างเหลือเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยเหลือเป็นฝ่ามือ เห็นไหมครับ แล้วมาดูช่วงนี้นะ เนี่ยนั่งได้คนหนึ่งสบายๆ เห็นไหมครับ แล้วตรงนู้นนะอีกกว้างแบบเฮ้ยมันกว้าง มันกว้างจริงนะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู overall ภาพรวมครับว่ามันกว้างแค่ไหน อ่ะ กว้างจริง ให้ดูเลย กว้างพอคุณเอ้ยกว้าง อีกจุดเด่นหนึ่งซึ่งรถหลาย ๆ รุ่นไม่มีให้มานะครับ คือเบาะหลังพับได้แต่พับได้เป็นชิ้นเดียวแบบนี้นะ ในกรณีถ้าเกิดว่าคุณมีของยาวๆ แล้วมันไม่รู้จะเอาขึ้นรถมายังไงเนาะก็สามารถที่จะเพิ่มความยาวในการบรรทุกของเข้ามาได้นะครับ โดยการพับเบาะแล้วก็ไว้ของจากฝากระโปรงท้าย ถ้ามันยาวอะเนาะ โอเค ก็สามารถที่จะไว้ของเนี่ยยืดยาวเข้าไปได้เลย ถ้ามันยาวนึกออกไหม แบบนี้นะ นอกเหนือจากนั้นความปลอดภัยที่ให้มาไม่ได้ขี้เหร่เลยนะเดี๋ยวมาดูกัน ล้อให้มานะครับ รัดยาง 215 นะครับ 50 R17 นั่นก็คือหน้ายาง 215 เนี่ย หน้ายางกว้างนะ ฉะนั้นการเกาะถนนใช้ได้เลย เหมือนที่ตะกี้ผม test ให้ดูนะครับ การเกาะถนนเนี่ยใช้ได้ทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ ดิสเบรกให้มา 4 ล้อ ด้านหน้าดิสนะ เห็นจานเบรกนะ ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกนะครับ แล้วก็มีระบบเบรก ABS EBD traction control ทุกอย่างให้มาครบ ตะกี้ผมให้ดูภายในไปแล้วเนาะว่ามันมีแอร์แบ็กด้านข้างด้วยนะ ฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงเลย ให้มาแบบว่าจัดเต็มไม่ได้แบบกักเลยอะ่ะ นอกเหนือจากนั้นนะครับยังสามารถตั้งน้ำหนักพวงมาลัยได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขับในเมืองเนี่ยตั้งให้พวงมาลัยมันเบาได้ ถ้าเกิดว่าขับแบบนอกเมืองก็ตั้งสปอร์ตให้พวงมาลัยมันหนักๆได้ เวลาใช้ความเร็วเนี่ยมันจะได้ไม่เสียการทรงตัวง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าปรับโหมดสปอร์ตเนี่ยก็คือสำหรับใช้ความเร็วสูงวิ่งทางไกลปลอดภัยแน่นอน นอกจากออปชั่นจะดีแล้วนะครับ ความสะดวกสบายให้มาครบแล้วนะครับ ความปลอดภัยก็ใส่ใจให้มาแทบจะทุกอย่างแล้วนะครับ หน้าตาก็ยังหล่อเหลาเอาการอีกนะครับ หน้าตารถนะไม่ใช่หน้าตาผมโอเคไหมกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มีไฟเลี้ยวในโคมหลักในตัวนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวทรงปีกนกที่กระจกมองข้างนะครับ ล้อแม็กให้มาเป็นขอบ 17 ดูเต็มซุ้มล้อดี แล้วคันนี้พิเศษมากๆ ตรงที่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยนะครับเขาแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์มาให้แล้ว มันช่างสวยงามลงตัวเหมาะเจาะกับล้อแม็กขอบ 17 ที่เขาให้มาเสียจริง ๆ เลยนะครับ แล้วเจ้าของเดิมก็ใส่กันรอยมือเปิดกันรอยฝาถังน้ำมันแบบ Kevlar มาให้แล้ว เอ้ย มันดูสปอร์ต มันดูสปอร์ต two-tone นะครับ สเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันนะครับ สวยงามมากๆ มีไฟตัดหมอกหลังมาให้นะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะก็จะเป็น LED tube 3 เส้นนะครับ คล้ายๆกับ Ford Mustang เลย มันดูสปอร์ตเร้าใจจริงๆ มีกล้องช่วยมองในขณะถอยหลัง มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ใช้งาน 3 จุด มีสปอยเลอร์ฝาท้ายมาให้เรียบร้อยแล้ว มีไฟทับทิมที่กันชนท้ายนะครับ เฮ้ย มันดีไซน์ดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวจริงๆนะครับ อย่างที่ผมบอกนอกจากความสะดวกสบาย ความปลอดภัย แล้วก็ออปชั่นมากมายที่คุณได้แล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นสำหรับรถคันนี้มากๆเลยก็คือเรื่องของหน้าตาความหล่อเหลานะครับ ต้องยอมรับว่าเป็นรถที่ดูสปอร์ตหล่อโคตรโคตรเอ้าเถียงหน่อยดิว่ามันไม่หล่อ ผมมาเถียงไม่ได้จริงๆ เพราะมันหล่อจริงๆนะ หล่อแบบนี้เลย ทีนี้นะ ถ้าใครสนใจรถคันนี้แล้วนะ ดูข้อมูลของรถคันนี้ต่อจากนี้ไปนะครับ แล้วตัดสินใจด้วยตัวคุณเอง อันดับแรกเลยไปดูเรื่องของโครงสร้างเลยครับน็อตฝากระโปรงหน้าไม่เคยถอดขยับนะครับ ฝั่งซ้ายไม่มี ฝั่งขวาล่ะครับ ก็ไม่มีการถอดขยับนะครับ แล้วตัวล่างล่ะครับ ตัวล่างก็ไม่ถอดน็อตแก้มข้างล่ะครับน็อตแก้มข้างก็ไม่มีรอยถลอกไม่ถอดไม่ขยับหม้อกรองอากาศน็อตก็ไม่ขยับนะครับ ตัวสะพานรับแก้มแขนข้างขวานะครับ จุดอาร์คเดิมๆนะครับ ทั้งตัวหลังและตัวหน้านะครับ คานหน้าล่ะครับรูกลมก็คือกลมเส้นสายตรงคมชัดแบบนี้กริบกริบนะครับ ตัวกลอนล็อกฝากระโปรงนะครับ color mark จากโรงงานสีเหลืองสีขาวยังอยู่ หัวน็อตไม่มีรอยถลอกไม่มีการถอดขยับนะครับ เช่นเดียวกัน color mark คันหน้านะครับ สีแดงก็ยังอยู่ไม่มีรอยถลอกแต่อย่างใดนะครับนี่ color mark ขาไฟเห็นปะเวลาเขาเช็ค QC จากโรงงานนะครับ ไม่มีการถอดขยับ แก้มหน้าซ้ายก็เช่นกันน็อตไม่มีการถอดขยับนะครับ ตัวสะพานที่แขนข้างซ้ายนะครับ จุดอาร์คหน้าหลังนะครับ ที่มันมารับแก้มนะครับ ไม่มีการถอดขยับ แสดงว่าถ้าเปลือกนอกเนี่ยไม่มีการถอดขยับน็อตไม่มีการซ่อมจุดอาร์คเลย แสดงว่าโครงสร้างด้านนอกไม่เคยมีการถอดไปซ่อมหรือทำสีแต่อย่างใดนะครับ รวมถึงด้านหน้าตรงนี้ ถ้าไม่มีการถอดแสดงว่าไม่มีการชนไง ดูสันฝากระโปรงนะครับ มีความตรงสม่ำเสมอได้แนวนะครับ ไม่มีบุบไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยดุ้งรูกลมก็คือกลมเห็นไหมถ้ารถมันชนมารูพวกนี้มันบูบี้หมดแล้วคุณ มันจะต้องเคาะมันจะต้องดึงแต่อันนี้ไม่มีเลยนะครับ สติกเกอร์ไม่มีสีเกยแบบนี้ใสๆนะครับ รูกลมก็คือกลมลูกยางทุกอย่างเป๊ะนะครับ ดูองค์ประกอบทั้งหมดแล้วนะครับ หัวโช้คจุดอาร์คก็เดิมๆนะครับ ทั้งซ้ายและทั้งขวานะครับ เห็นไหมจุดอาร์คหัวโช้คเนี่ยเดิมหมด แขนข้างนะครับ จุดอาร์คพวกนี้ก็คือเดิมหมดนะครับ แขนข้างฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ นี่ดูความใหม่ในห้องเครื่องนะครับ ตัว พลาสติกที่ปิดกล่องฟิวส์เนี่ยยังอยู่เลยนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยสะอาดใสปิ๊งกิ้งกังซองหุ้มแบตดูซองหุ้มแบตเนี่ยแม่งใหม่ขนาดไหนดูเอารถมันหลักเดือนรถไม่ถึงปีนะครับมันต้องใหม่แบบนี้ การประกอบจากโรงงานเนี่ย color mark เนี่ยยึดพวกกล่องควบคุมต่างๆนะครับ หรือพวกเกียร์นะครับ พวกสายไฟ พวกปลั๊กต่างๆนะครับ หรือกันความร้อน header นะครับ หรือตัวฝาครอบเครื่องฝาวาล์วเห็นไหม color mark ทุกอย่างอยู่ดีหมดเลยนะครับหูไดชาร์จนะครับยางแท่นเครื่องนะครับท่อต่างๆนะครับ ตัวฝาปิดเติมน้ำยาแอร์เห็นไหมตัวคอมแอร์ท่อยางโอ้ยไม่เคยรื้อไม่เคยถอดนะครับ สายตรงสายกราวหัวแชสซีไม่มีการชนนะน็อตไม่มีการถลอกไม่มีการถอดนะครับ ไม่มีการเคาะไม่มีการดึงโครงสร้างนะครับ ไม่มีการซ่อมต่างๆ เฮ้ย สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับหน้าเดิม 100% อ่ะมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างซีลบานประตูตรงคมชัดสม่ำเสมอได้แนว color mark กลอนประตูอยู่นะครับ color mark กลอนประตูหลังก็อยู่นะครับซีลตรงคมชัดสม่ำเสมอได้แนวนะครับกลอนประตูตัวรับนะครับ color mark จากโรงงานอยู่น็อตไม่มีการถอดขยับนะครับน็อตบานพับประตูนะครับถ้ามันชนมาหรือว่ามันเสียนะครับมันจะต้องถอดไปซ่อมหรือไปเปลี่ยนไปเคาะไปทำสีอันนี้ไม่มีรอยถอดขยับนะครับอย่างนี้ก็คือเดิมนะครับแล้วก็จุด arc ต่างๆเส้นต่างๆของจอประตูเนี่ยตรงคมชัดสม่ำเสมออันนี้ต้องดูนะครับโครงสร้างหลักพวกนี้เสียรูปไม่ได้นะครับมันคือความแข็งแรงของตัวรถผมจะตรวจดูทั้งหมดไม่ว่ารถมันจะปีใหม่หรือปีเก่านะครับก็จะตรวจดูอย่างเข้มข้นอย่างเงี้ยจุด arc เดิมหมดเลยนะครับเส้นสายมีความตรงคมชัดนะครับสิ่งที่สำคัญคือสติกเกอร์แผ่นเพจตัวนี้นะครับต้องดูถ้าคุณไม่ดูนะครับไม่มีแผ่นเพจไฟแนนซ์เขาไม่รับจัดไฟแนนซ์นะครับอันนี้จะเป็นเลขตัวถังเดี๋ยวเรามาตรวจกันอีกทีหนึ่งไม่มีสีเกยมีแผ่นเพจอย่างนี้ก็คือจัดไฟแนนซ์ได้นะครับแต่ก็ต้องตรวจเลขตัวถังให้ตรงด้วยนะครับสติกเกอร์มอกอยู่นะครับไม่ฉีกขาดไม่ชำรุดนะครับ ตัว color mark กลอนประตูตัวรับอยู่นะครับสติกเกอร์ลมยางอยู่นะครับเนี่ยการเลยประตูเห็นไหมไม่มีการถอดน็อตไม่มีการขยับนะครับน็อตบานพับตัวบนตัวล่างอุ้ยสมบูรณ์นี่มันคือรถป้ายแดงชัดๆมันคือรถใหม่ชัดๆมันแบบสภาพแบบปิ๊งอ่ะจุด arc นะครับรางน้ำหลังขวาอยู่นะครับรางน้ำหลังซ้ายอยู่ครบทุกเม็ดนะครับการประกอบเรียบร้อยดีนะครับไม่มีการเคาะไม่มีการดึง body นะครับมันจะต้องดูเส้นสายตรงคมชัดแบบนี้สม่ำเสมอได้แนวนะครับเนี่ยแม้กระทั่งจุด arc รางน้ำหลังนะครับที่ว่าเป็นขอบยางที่ติดกับกระจกก็ต้องตรวจดูทุกอย่างเลยนะครับพื้นยางอะไหล่เรียบร้อยดีจุด arc ต่างๆเดิมๆนะครับแผ่นพื้นปิดยางอะไหล่อุ้ยมันใหม่มันใหม่มาก นี่เราจะไม่ได้ล้างเลยนะตั้งแต่เข้ามานะครับโอ้โหมันโคตรใหม่อ่ะใหม่จัดนะครับเดิมๆนะครับซีลตะเข็บลายไม้กวาดยังอยู่นะครับสีครีมจากโรงงานอย่างนี้คือปกติไม่มีชนตูดแน่นอนนะครับอ่ะมาดูด้านซ้ายกันบ้างซีลประตูหลังซ้ายนะครับ color mark ตัวกลอนนะครับ color mark ตัวกลอนซีลประตูหน้าซ้ายนะครับตรงคมชัดนะครับน็อตบานพับประตูบนล่างนะครับไม่มีการถอดขยับนะครับกลอนประตูนะครับตัวรับด้านในที่ติดกับโครงสร้างหลักของรถก็เดิมๆนะครับประตูหน้าล่ะเป็นไงกันเลยประตูไม่เคยถอดนะครับน็อตประตูไม่เคยถอดนะครับประตูก็คือไม่เคยซ่อมไม่เคยทำสีอะไรเลยนะครับแล้วก็เส้นสายตรงคมชัดสม่ำเสมอได้แนวนะครับแล้วก็จุด arc ก็มีความคมชัดลึกในระดับที่ถูกต้องนะครับเส้นพวกนี้มีความตรงคมชัดนะครับไม่มีการเคาะไม่มีการดึง body นะครับเส้นของตัวรถมันจะมีความคมความชัดของเขาอยู่นะครับมันจะต้องไม่อ้วนไม่บวมไม่แตกไม่ร้าวไม่เบี้ยวไม่บิดนะครับไอ้พวกนี้มันดูง่ายถ้าเกิดคุณดูบ่อยๆนะครับมันจะดูรู้เลยว่าอันนี้คือเดิมแน่นอนนะครับอันนี้จุด arc เนี่ยเดิมๆแน่นอนนะครับแล้วก็เส้นตัวรถตรงคมชัดคันนี้โครงสร้างดีมากเอาเถอะสภาพป้ายแดงแหละผมพูดเลย รถคันนี้นะครับออกรถเมื่อวันที่ 5 นะครับเดือนเมษายนปี 2567 นั่นก็คือปีนี้นั่นเองนะครับซึ่งปกติเนี่ยนะครับรถของ MG เนี่ยเขาจะรับประกันจากป้ายแดงเนี่ย4 ปีนะครับ 120,000 กิโลเท่ากับว่า รถคันนี้นะครับจะมีการรับประกันจนถึงปี 2571 นะครับ เพราะว่า 67 นับไปอีก 4 ปีก็ 68 69 70 71 ฉะนั้น warranty จะไปหมดเอาต้นปี 2571 นะครับ ก็อีกประมาณ 3 ปีเลยนะแล้วก็เลขไมล์ปัจจุบันเนี่ย 6,471 กิโลเมตร ก็นับไปจนถึง 120,000 เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวรถคันนี้เดี๋ยวผมอ่ะจะต้องเอาเข้าไปเช็คระยะให้ที่ศูนย์ MG นะครับ เดี๋ยวผมไปเช็คระยะรอบแรกให้ก็คือเช็คระยะหมื่นโล แต่ตอนนี้วิ่งได้แค่ 6,400 เองแต่เดี๋ยวไปเช็คหมื่นโลให้นะครับ ใครซื้อรถคันนี้เอาไปก็คือแบบไปใช้งานได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว นี่มีคู่มือการใช้งานรถมาให้ด้วยนะครับ ทีนี้มาตรวจเลขตัวถังกันบ้างนะครับ รถคันนี้เลขตัวถังก็คือ MMLA 36 ECXPG 028728 นะครับ นี่เลยครับ MMLA 36 ECXPG 028728 นะครับ 028728 นะครับ 028728 นะครับแผ่นเพลทตรงไม่มีปัญหา ทีนี้มาดูเรื่องของนี่ดีกว่านะครับ เลขตัวถัง นะครับ MMLA 36 ECXPG 028728ตรงนะครับตรงทุกอย่างนะครับ แล้วก็รถก็สีขาวตรงนะครับ รถคันนี้จริงๆมีจดทะเบียนแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ไปรับป้ายขาวนะครับ โอเคปะแต่ว่าเดี๋ยวผมอ่ะซื้อลูกค้ามาแล้วผมก็จะแจ้งย้ายโอนมาใช้ป้ายสุราษฎร์ธานีอยู่แล้ว ฉะนั้นบอกได้เลย เดี๋ยวคุณรอชมทะเบียนใหม่ที่เป็นสุราษฎร์ธานีได้เลยนะครับ ทะเบียนนี้ก็คือทะเบียนเก่าของรถคันนี้ แต่ลูกค้าเก่ายังไม่ทันไปรับป้ายก็ขายผมเสียก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวมันจะเป็นป้ายทะเบียนสุราษฎร์เพราะผมซื้อลูกค้ามาแล้ว และผมจะโอนมาใช้ทะเบียนสุราษฎร์นะครับ เป็นการการันตีการโอนให้คุณด้วยอีกทางหนึ่งโอเคนะครับ รถโมเดลปี 2023 นะครับ ขายแล้วก็มาจดทะเบียนปี 2024 ก็คือปีนี้นะครับ ตามที่คุณได้ดูเลยว่ารถออกเมษามาจดทะเบียนกรกฎานะครับ ส่วนเลขเครื่องผมตรวจสอบให้แล้วนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่สามารถเอากล้องยัดเข้าไปให้ได้ เดี๋ยวลองซูมนิดนึงว่ามันจะเห็นไหม มันดูยากนิดนึงนะครับ เพราะมันต้องเข้าไปในร่องแล้วมันก็เป็นจุดไข่ปลาด้วยนะครับ จะยากสักนิดหนึ่งนะครับ หวังว่าจะเห็นกันนะครับ แต่ว่าผมตรวจสอบให้แล้วว่าเลขเครื่องเนี่ยมันตรงแน่นอนนะครับ มันเป็นจุดไข่ปลาแล้วมันอยู่ในซอกตรงนั้นนะครับ ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเห็น แต่กล้องเนี่ยมันยัดเข้าไปไม่ได้จริงๆ ต้องขออภัยนะฮะ ความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์กลไกนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ ลูกรอกสายพานทุกอย่างเดินนิ่งเดินเรียบกริบนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝาครอบวาล์วต่างๆ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับ เกียร์เกออะไรทุกอย่างก็สะอาดสะอ้านดีไม่มีน้ำมันหรือไม่มีอะไรรั่วซึมนะครับ ระบบทุกอย่างทำงานตามปกติเลยครับหรือแม้กระทั่งตัวพัดลมระบายความร้อนนะครับ รังผึ้งต่างๆ ก็อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ เรียบร้อยดี แล้วก็เรื่องของตะเข็บหม้อน้ำต่างๆนะครับ ไม่มีการรั่วการซึมนะครับ เห็นด้านล่างไหมไม่มีน้ำรั่วซึมนะครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่ดีมากน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกทุกอย่างนะครับอยู่ในสภาพที่ดีเลยเพราะว่ารถวิ่งแค่ 6,000 กว่าโลเองโคตรสดนะครับ แล้วก็เรื่องของยางนะครับ ยางดอกดีดูตุ่มหน้ายางยังอยู่เลยนะครับ แล้วอย่างที่บอกนะครับรถเนี่ยมันโมเดลปี 23 ฉะนั้นเนี่ยยางอ่ะสัปดาห์ที่ 40 ปี 2023 อย่างเงี้ยก็คือ ยางอ่ะผลิตก่อนนะครับแล้วก็มาประกอบรถนะครับแล้วก็มาขายปี 2024 จดทะเบียนปี 2024 นะครับอย่างเงี้ยถูกต้องนะครับยางติดรถดอกต้องดี ไม่ใช่ว่าบอกว่าไม่ 6,000 กิโลแล้วดอกยางนี่แบบทุเรศเลยเฮี้ยนเลยเงี้ยก็ไม่ใช่นะครับแก้มยางก็ไม่มีบวมบาดแตกร้าวนะครับจานเบรกก็เรียบกริบๆนะครับผ้าเบรกก็หนาผ้าเบรกนี่แบบหนาเลยนะเห็นผ้าเบรกไหมผ้าเบรกตัวที่ติดกับจานเนี่ยครับหนาเตอะเลยนะครับก็คือใช้ยาว เวลาดูรถไม่น้อยต้องดูให้ละเอียดนะครับว่ามันน้อยจริงๆ ไม่ใช่ว่าน้อยแบบไปโดนเขาหลอกมาเนาะ เนี่ยเห็นว่าตุ่มหน้ายางดอกยางนี่แบบโคตรคมคมกริบกรับนะครับแล้วก็ล้อแม็กก็สภาพดีไม่มีขูดไม่มีขีดนะครับแล้วก็แก้มยางไม่มีบวมบาดแตกร้าวนะครับแล้วก็ยางก็ปีนะครับ2023 สัปดาห์ที่ 40 เหมือนกันนะครับโอ้ย ก็เนี่ยดูดุมล้อดุมล้อมันยังใสกิ้งเลยนะครับแล้วก็รถสภาพดีนะครับเวลาดูรถปีใหม่ก็ต้องดูให้ใหม่โอ้ช่วงล่างโอ้ no นี่ยังไม่ได้พ่นกันสนิมนะแต่ช่วงล่างแบบโคตรสะอาดสะอาดแบบ clean clean อะ clean clean ช่วงล่างไม่มีกระทุ่งกระแทกอะไรไม่มีสนิมเกอะกังโอ้สภาพใหม่ใหม่จัดประหลัดบอกนะอ่ะเหมือนกันนะครับล้อหลังซ้ายบ้างเห็นไหมล้อแม็กสภาพดีนะครับยางดอกก็ดีนะครับ จานเบรกเรียบกริบเห็นไหมดุมล้อใสๆนะครับยางสัปดาห์ที่ 40 ปี 23ยางชุดเดียวเซตเดียวกันดอกเดียวกันนะครับไม่ย้อมไม่เคยไปลุยตะลุยอะไรมานะครับไม่เคยแบบว่าล้อไปแตกไปอะไรมาไม่มีนะครับรถปีใหม่ๆนะครับเราก็ต้องดูให้ละเอียดไม่ใช่ว่าปีใหม่แล้วไม่ดูแล้วดูเฉพาะปีเก่าไม่ได้นะครับรถสภาพมันจะดีไม่ดีเนี่ยมันต้องดูที่ตัวรถนะครับไม่ใช่ว่าฟังแต่ข้อมูลแล้วก็บอกนั่งเทียนได้เลยไม่ใช่ต้องดูรถตัวจริงนะครับ40 23อ่ะยางผลิตพร้อมกันหมดนะครับดอกคมเหมือนกันหมดอย่างเงี้ยใสๆเคลียร์โอเคไหมฉะนั้นรถคันนี้เป็นรถที่ดีอีกคันหนึ่งเลยนะครับถ้ายังไม่หนำใจนะถ้ายังไม่หนำใจเอากันต่อไหมเอากันต่อไหมอ่ะอีกนิดนึงนะครับ นี่กระจก ถ้าเห็นนะครับกระจกเขาโฟกัสเขาบอกว่ากระจกนะครับปี23นะครับ23นี่ก็23นะครับ อ่ะนี่ก็23อ่ะนี่ก็23คือมันดูยากอ่ะ <laughs> ผมก็เสนออยากจะให้ดูเนาะแต่ว่าให้คุณมั่นใจอ่ะนะครับกระจกรอบคันมันก็23หมดนะครับเนี่ย23ถ้าจะเห็นเนาะถ้าจะเห็นนี่สายตาผมแทบจะไม่เห็นเลยนะนี่อ่ะ23นะ นี่อ่ะโอเคนี่ก็23นะ ช่วยเห็นหน่อยเฮ้ย เอ้ยเห็น อ่ะเห็นป่ะช่วยกันดูนะ23นะครับกระจกทุยไม่ใช่กระจกรอบคันนะครับ23โอเคป่ะก็คือ23หมดทั้งคันนะครับกระจกหน้านี่ก็23นะครับ23ข้างหน้าเห็นชัดหน่อยวะ นะครับเนี่ย นะครับ23 นะครับฉะนั้นรถโคตรสมบูรณ์กระจกทั้งคันก็ 23 นะครับ ตรงตามโมเดลที่ผลิตเป๊ะ เวลาใครจะซื้อรถมือสองนะครับ ผมไม่เคยขอร้องให้เชื่อผมเลยนะ แต่ผมให้ข้อมูลคุณละเอียดมากที่สุด แล้วคุณเป็นคนพิจารณาตัดสินใจด้วยตัวคุณเอง โอเค มันมีข้อมูลอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณอ่ะนี่ก็คือผลตรวจของรถคันนี้นะครับ จากชิเชอร์ชิเชอร์คือผู้ตรวจมาตรฐานของรถมือ2นะครับ ซึ่งเป็น standard มาตรฐานมาจากเยอรมันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ไฟแนนซ์ทั้งของ TTB นะครับ ก็คือธนชาตทหารไทยหรือ KKP หรือเกียรตินาคินภัทรนะครับเขาก็ request ว่าถ้าใครจะจัดไฟแนนซ์น่ะต้องขอผลการตรวจสภาพพวกนี้นะครับ แล้วเขาจะจัดให้ยอดที่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารถไม่ได้ผ่านการตรวจมาตรฐานพวกนี้นะครับเขาอาจจะให้ยอดกู้ที่ต่ำให้แล้วก็คิดดอกเบี้ยที่สูงอะไรเงี้ยก็ถือว่าไม่รู้ว่ารถคุณภาพเป็นไงเนาะแต่อันเนี้ยการันตีมาตรฐานโดยชีเชอร์ซึ่งคุณจะไปจัดไฟแนนซ์ที่ไหนก็ได้ยอดที่ดีแน่นอนนะครับเนี่ยโครงสร้างนะครับ มาตรฐาน 5 ดาว ภายนอก 5 ดาว ภายใน 5 ดาว เครื่องยนต์ 5 ดาวนะครับ ตรวจสอบเมื่อวันที่ 10 กันยา 67 ที่ผ่านมานี้นะครับ ของบริษัทยูสมัยคาก็คือบริษัทที่คุณกำลังดูรีวิวอยู่นี่แหละนะครับ ส่งตรวจกับเขาแล้วเขารับรองมาให้โดยชีเชอร์เห็นไหม ผ่านการตรวจสอบและประเมินอย่างยุติธรรมนะครับ ไม่ใช่ผมตรวจนะ ผมคัดเลือกรถ ผมก็คัดที่มีคุณภาพอยู่แล้ว แต่ผมเอาหน่วยงานกลางเข้ามาตรวจให้คุณอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนที่ตรวจเนี่ย ตอนนั้นเลขไมล์6464 เนาะ ตอนนี้เลขไมล์เท่าไหร่67 เท่าไหร่ 6471 6471 6464 กับ 6471 นะครับ ก็เท่ากับว่าหลังจากวันที่ตรวจเนี่ยก็วิ่งมาแค่ไม่กี่โลเองนะครับ 6464 กับ 6471 นะครับ แล้วก็อันนี้สรุปรายการตรวจทั้งหมดนะครับเขาก็แนบภาพถ่ายแนบสำเนาเล่ม ตรวจสอบในทุกแง่ทุกมุมเลย 274 จุดนะครับ รอบตัวรถเห็นไหมอันนี้รายการที่ 200 205 204 อะไรเงี้ยนะครับ ตรวจ 233 นู่นนี่นั่น ก็ 274 จุดรอบตัวรถนะครับ 30 กว่าแผ่นตรงนี้ ถ้าใครซื้อรถคันนี้ผมให้คุณไปเลยนะครับ มันสรุปออกมาแล้วว่าคุณได้รถคุณภาพมาตรฐาน 5 ดาวแน่นอน สุดท้ายนี้ลองดูนะครับ ถ้าคุณดูมาจนถึงตอนนี้แล้วคุณรู้สึกว่าชอบใจ มันใช่ มันชอบ มันตอบโจทย์การใช้งาน แล้วรถคันนี้ก็มีดีที่ปีใหม่ รถอายุยังไม่ถึงปีเลยนะครับ เลขไมล์ก็น้อยนะครับ แล้วประกันป้ายแดงก็ยังเหลืออีกตั้ง 3 ปีกับแสนกิโลนิดๆนะครับ พูดง่ายๆว่าเป็นรถที่เพียบพร้อมและน่าใช้งานมากเลย ไม่ว่าจะเรื่องของออปชั่นความปลอดภัยความสะดวกสบาย หรืออายุรถที่น้อยสภาพรถที่สดจัดๆเดิมๆ แล้วก็ได้มาตรฐาน 5 ดาวจากชีเชอร์ด้วย ลองดูครับ คันนี้ราคาแค่ 379,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าคุณมีประวัติเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ แล้วผ่อนเดือนละแค่ 6,600 บาทเท่านั้นเอง เฮ้ย ก็ผ่อนไม่แรงมากนะ ถ้ามีเงินเดือนสักประมาณสัก 14,000เงี้ย เอาได้เลยนะครับ ผ่อน 6,600 ก็สามารถออกได้นะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเอารถคันนี้ไปเข้าศูนย์เช็คระยะที่ MG ให้นะครับ แล้วก็ถ้าใครมาซื้อรถคันนี้รับรองได้เลยว่าสภาพมันจะพร้อมใช้แน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ MU สมัยคาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ามีรถอะไรดีๆ มารีวิวกันอีก ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามให้กันบ้างนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ถ้าคุณดูมาจนถึงตอนจบนะครับ คุณอาจจะยังมีอีกหนึ่งคำถามที่มันยังค้างอยู่ในใจใช่ไหมว่าเฮ้ยทำไมรถมันใหม่มากขนาดเนี้ยแล้วลูกค้าเขาถึงขายแล้วว่ารถมันมีปัญหาอะไรวะ ผมจะบอกคุณให้นะรถอะไม่ได้มีปัญหาหรอก แต่ลูกค้ามีปัญหา เพราะว่าลูกค้าไม่มีเงินผ่อนครับ ก็เลยถูกยึดรถแล้วรถคันนี้ผมก็ไปประมูลมา เอ้า แล้วอยากรู้ไหมว่าทำไมผมถึงตัดสินใจซื้อหรือประมูลรถคันนี้มา ก็เพราะว่ารถมันดีไงเล่า เวลาผมเลือกซื้อรถ ผมก็จะเลือกซื้อรถที่มันดีครับ แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมาก แล้วที่คุณได้ข้อมูลตั้งแต่ตอนต้นจนถึงตอนจบ ที่ผมให้ข้อมูลคุณแบบโคตรละเอียดเลย คุณว่าดีปะล่ะ ถ้าคุณว่าดีก็ซื้อครับ ถ้าคุณว่าไม่ดีก็ไม่ต้องซื้อครับ ง่ายๆ แค่นั้นเอง
ต้องบอกว่า MG5 ก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีสมรรถนะในการขับขี่ที่ดี มีออปชันที่ดี มีความปลอดภัยที่ดีนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะเอา MG5 ไปใช้งานก็ลองพิจารณาดูครับ ผมคิดว่าผมให้ข้อมูลค่อนข้างละเอียด และครบถ้วนมากพอแล้ว ส่วนที่เหลือเป็นหน้าที่คุณครับที่ต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง